ช่วงนี้ต้องระวังกันหน่อยนะคะ เพราะว่าขโมยขโจรเยอะเหลือเกินค่ะ อย่างเรื่องนี้ชาวบ้านที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีผวาเลยนะคะ เพราะว่าโจรเนี่ยเข้าไปขโมยของในบ้านหลายครั้งแล้ว และไม่ใช่หลังเดียวด้วย แล้วล่าสุดปรากฏว่าเจ้าของบ้านก็อยู่ในบ้าน แต่โจรก็ยังพยายามที่จะงัดเข้าไปขโมยของค่ะ นี่แหละค่ะ วงจรปิดเห็นเลยนะคะ คนร้ายนี่รูปร่างผอมสูงผมยาวตั้งใจเข้ามาก่อเหตุเลยค่ะ แต่ว่าได้ยินเสียงเตือนไหมคะ มันดังเขาตกใจวิ่งหนีออกไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในซอยคลองหลวง สิบหก อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ช่วงสามทุ่มวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา แต่โจรคนนี้ยังไม่รามือง่ายๆนะคะ ไปปีนดาดฟ้าบ้านผู้เสียหายอีกหลังหนึ่งที่อยู่ในซอยเดียวกัน ได้พระเครื่องได้พระพุทธรูปไปกว่า หนึ่งพัน องค์ แล้วก็หลบหนีไปค่ะ
ตรงนี้คนร้ายเอาพระตรงนี้ไปไป
ใช่ครับเนี่ยพระประธานที่ผมเก็บไว้แล้วมันหายไปครับผมอันนี้โดนงัดไปครับ
เยอะไหมโดนไปเยอะ
ก็ประมาณสักสี่ห้าองค์ครับ
สี่ห้าองค์เห็นมีพระเล็กพระน้อยพระย่อยอะไรอีก
ใช่ ใช่ครับมีพระเล็กพวกพระย่อยๆพระบุพระเหรียญพระไว้ผมเก็บสะสมไว้ครับที่หายไป
ประมาณกี่องค์
ป้าประมาณก็ โหหลายพันองค์ครับ
กรณีผู้เสียหายรายนี้นะคะ ยอมรับว่าไม่ได้ล็อกประตูให้แน่นหนา เพราะเห็นว่าห้องที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ชั้นสามค่ะ ไม่คิดว่าคนร้ายเนี่ยจะปีนหลังคาขึ้นมาก่อเหตุแบบนี้ แล้วเข้ามาครั้งเดียวไม่หนำใจนะ วนมาก่อเหตุถึงสามครั้งในรอบหนึ่งเดือน ล่าสุดพยายามงัดประตูเข้ามาประจันหน้ากับเจ้าของบ้านเลยค่ะ
คนร้ายกำลังงัดบานเกล็ดผมได้สองบานแล้วครับผมผมผมร้องเฮ้ยมันเงยหน้ามาเจอหน้าเขาอย่างเงี้ยพี่ผมก็กำลังเปิดกุญแจตัวนี้ ซึ่งกุญแจนี้อยู่ข้างล่าง ก็เลยเห็นมันกำลังโดดลงไปเปิดปุ๊บก็ไม่ทันเขาแล้ว
อืม
แต่ว่าหน้าชัดเลยครับเพราะเขาก้มอยู่ตรงนี้พอดี
เห็นหน้าจำได้
ผู้เสียหายหลายคนนะคะที่โดนขโมยคนนี้เนี่ยไปขโมยของก็มีการไปแจ้งความกับตำรวจสภ.คลองหลวงค่ะ บอกว่าพี่ตำรวจช่วยจับคนร้ายให้หน่อยได้ไหม เพราะว่าเกิดเหตุตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้า เพราะฉะนั้นก็เลยมีการมาร้องขอความช่วยเหลือจากเพจดังอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ในซอยนี้หวาดผวาหมดแล้วค่ะ เนื่องจากว่าผู้ต้องสงสัยรูปประพันธ์สันฐานคล้ายกับคนร้ายที่เราเห็นไปในกล้องวงจรปิด เดินไปมาอยู่ในซอยนี่แหละค่ะ แต่ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามคดีนะคะ เชื่อว่าคนร้ายพักอาศัยอยู่ในละแวกที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ แล้วก็กลัวว่าถ้ายังไม่เร่งลงมือจับเนี่ยเขาจะก่อเหตุอีกนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ